โลโลโล นี่ก็เป็นการรีวิว Poco x3 pro กับเกม Free Fire นะ ก็ไม่ได้มา เล่น Free Fire สักทีนะ ประมาณปีกว่าแล้วนะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะ ก็ได้ Poco มาก็จะมาลองจัดให้ดูนะ ไป ทดสอบหลายเกมให้ดูละ ยกเว้นเกม Free Fire เกมเดียวเป็นเกมสุดท้ายเป็นเกม basic ที่คนนิยมเล่นมาก แต่ก่อนผมก็เล่นนะ แต่เดี๋ยวนี้ไปเล่นแต่เกมบอลนะครับผม ก็ จะมารื้อฟื้นความหลังกันนะ เอ้ยเดินมันไม่เท่ต้องย่อง แล้วเราก็เจอคนหนึ่งสองสับครบหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ไม่โดนสวยยังได้ครับ ไม่โดนหัวจะโดนตัวนะ สเต็ปเก่าไม่มีนะครับผม ก็ เราก็เป็นผู้ดำเนินรายการในการ เสียงจิ้งจกร้อง นี่เราจะมารีวิวแบบจริงจังกันนะครับผมนั่น AirDrop เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อให้คนมาเอา AirDrop นะ ก็ ตาแรกของวันนะน่าจะไม่ใช่คนหรอกนะครับผมน่าเป็นบอทนะ คือ rank ผมบอลหนึ่งแบบ เริ่มต้นของ rank อ่ะเออก็ไม่ได้เล่นสักทีมันก็เลยตกมาแค่นั้นนะ ก็เราจะมายิงไล่ล่าหาบอทกันนะครับอืมก็เอาปืนยิง ice wall มาเล่นดีกว่านะ หาคนแป๊บอ่ะนั่นข้างหน้าหนึ่งสองหนึ่งสวยงาม ยิงโดนหัวไปนัดหนึ่งนะนัดสุดท้ายไม่โดนหัวเสียดายเอ้าคนคน ถังน้ำมันถังน้ำมันถังน้ำ <laughs> ถังน้ำมัน เอ้านี่บอท ฮัลโหล มาครับผมจะใช้สเต็ปนินจา นินจาเต่า จึ๊บหลบเข้ามุมเพื่อจะวิ่งออกมาหามุมใหม่แล้วก็ยิง ตั้งออสักหนึ่งวิ นะครับสเต็ปเก่า นินจาฟันฟ้าหน้าแดงเออสวยงามฟันฟ้าหน้าดำฟันฟ้าหน้าแดงอะไรวะมีคนเดินมาครับเดินมาตุยตุยแบบนี้ยิงไป ยิงไปเต่าเต่าเข้าหัวครับผมยังได้อยู่ครับ ก็ยังลื่นไหลอยู่นะ เครื่องไม่ร้อนนะ แต่ก็ยัง ลื่นๆไหลๆโอเค แล้วก็หาคนต่อนะแม่ ยิงบอทก็สนุกเหมือนกันนะ สนุกกว่าให้คนมีฝีมือมายิงหัวเรา <laughs> นะ ผมก็คงจะไม่ได้มาเล่นบ่อยหรอกนะสำหรับเกมนี้หรือแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าอยากให้เล่นหรือเปล่านะครับผม ยิงมัน เออนะ กระเป๋าล้วนๆเออนะ เอาละมันยิงยากยิงเย็ง เราจะลองสเต็ปงัดหัวหนึ่ง เออ <laughs> งัดจนตายครับผมงัดงัดหัว สี่ลูกเออกว่าจะมาติดกับคนนี้ เออกับบอทนี้เออไม่ใช่คนเนาะนี่โดนอีกตัวครับผมยังได้อยู่ยังมา แต่สิบเอ็ดคนสุดท้าย เราจะทำได้ไหม โอเคเราจะขึ้นป้อมยามนะครับเพื่อหาคนเพื่อหลบกระสุน เฮ้ยไม่มีอะไรเลยเหรอนี่ ก็ไม่น่าจะมีหรอกนะ โอเคตอนนี้เราก็จะไปหาคนเรื่อยๆนะ ว่ามันมีแต่บอทอะเออไม่ใช่หาคนหาบอท นะผมก็จะมายิงให้ดูว่ามันจะแหลกหรืออะไรไหมอันนี้ปรับสุดเลยนะมีคนอยู่ตรงข้างใต้สะพานนั้น เราจะไปมุมสามสิบองศาและยิงหัวมันสวยงาม เราได้กำหนดทุกอย่างไว้แล้ว เพียงแค่ลงมือทำตามแค่นั้นเอง นี่คือนี่อนุสาวรีย์คอปเปอร์ซังจัง นี่นั่งลง คงจะไม่มีบอทสอยหัวเนาะบอทมันน่าจะสอยหัวไม่เป็นแล้วนั่นคน นี่ครับไม่น่าจะคนแล้วนะถ้าจากขนาดนี้ ดีมันไม่สอยหัวเรา ไม่แตก นาย นายมาเล่นไล่จับแปะกับฉันเนี่ยโอ้ยวิ่งไม่ไป สวยงาม เราวิ่งไปครับเราสี่คูณร้อย นี่ครับสเต็ปสเต็ปมั่ว แต่ก็ยั่วนะ เดี๋ยวไปครับ หัวกะโหลกไม่แตก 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 โอ้ย มันใส่หมวกอะไรวะเนี่ย วิ่งไป วิ่งไปรับหน้าหัวกะโหลก ผมอุตส่าห์วิ่งกะระยะทางโดนจนได้อุตส่าห์กะระยะทางตั้งนานนะ ดูจากความแม่นในการเผามีดของผมก็รู้แล้วนะว่า <laughs> มันจะเก่งขนาดไหนนี่ เสียงจิ้งจกร้องก็มีด้วยนะครับผม เอาของนิดเดียวพอเพราะว่าของเราไม่ได้ใช้เยอะหรอกเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะไปเจอรอบสุดท้ายเจอคนจริงๆแล้วก็นั่นเนี่ยหนึ่งสองแตกสวยงามครับผมเดี๋ยวหกคนสุดท้ายแล้ว นี่เรายิงคนเดียวเลยเหรอนี่ <laughs> อ่าแล้วนั่นใครมาจะเอ ฮัลโหล ฮัลโหลยิงไม่โดนเลยขนาดนี้ ปล่อยมันไปไม่ได้ว่าจะ ผมจะงัดหัวนะแต่มันก็ไม่ได้สักทีนะเป็นอะไรไม่รู้นะ มาเซ่ก็มาเซ่สิบสามนาฬิกาโรนัลโดงัดหัว ยังไม่เห็นคนโรนัลโดงัดหัวโป้งแต่ครับผมยิงเข้าโกไปหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับผมเหลืออีกหนึ่งลูก ปึ้งไม่แตกเอาแล้วนั่นคนจริงๆครับยิงแม่นขนาดนี้จะตั้งไอวอล ดับอนาถดีนะ <laughs> ว่าตายโดนยิงจนได้นะครับผม แม่ ออกไปที่รับบี้กันดีกว่า แล้วก็จะไปดูการตั้งค่าของเกมนี้ของผมกันนะครับว่าจะ ตั้งได้เท่าไหร่นะโอ้แต่ พับ จี ตั้งได้สุดแล้วแล้วเกมนี้จะเหลืออะไรนะเราจะไปดูกันผมจะปรับให้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะร้อนไหมจะจะแหลกไหมจะหน่วงไหมนะครับผมจะเล่นได้ลื่นไหลไหมโอเคก่อนอื่นก็รับของให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ตัวผมโหลดข้อมูลก็ยังโหลดไม่ค่อยหมดนะแต่ก็ เดี๋ยวค่อยมาโหลดทีหลังแล้วกันเพราะว่ายังไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นแต่เกมเปสโอเคนะครับการตั้งค่าของผมก็ มันอยู่ตรงไหนนะ โอ้ไม่ได้เล่นนานนะ ไม่น่าจะใช่ตรงนี้นะ อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้เนี่ยครับผม กราฟิกปรับขั้นสูงสุดนะครับ frame rate ผมก็ ปรับสูงสุดแล้วนะเพิ่งปรับตะกี้นะโอเคตอนนี้สูงสุดทุกอย่างแล้วนะครับผมเราก็จะไปดูกันว่า มันจะเล่นเป็นยังไงนะครับสำหรับกับปรับสุดทุกอย่างเดี๋ยวเราไปจับคู่กันดีกว่าโดยผมจะปรับเออจับคู่เป็น ซี ซี ไปแล้วกันนะจะได้เจอคนมั่งนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเค เราจะไปสู้แบบ ไร้ฝีมือกันให้ดูนะครับผมตามเขาบอกนะเราก็จะไปลงเมืองเดือดเลยดีกว่า ว่า จะได้รู้ว่าถ้าเกิดโดนลุมเนี่ยจะเป็นยังไงนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาลุมหรือเปล่านะเขาอาจจะกวาดเราหรือเปล่านะ <laughs> หยอก นะครับผมเราก็จะไปลงตรงนั้นกัน ก็จะได้วัดดวงไปเลยนะว่าเราจะได้อยู่กี่นาทีนะ ตอนนี้เราก็จะมาจับเวลากันนะครับว่าเราจะ อยู่ได้กี่นาทีก่อนที่จะกลับล็อบบี้ของเรานะครับผมโอเคจับเวลานับหนึ่งตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมไปเลย ก็เพื่อนเราก็แล้วก็เอาเพื่อนมาสวยตามนะ <laughs> เราเป็นคนพาเพื่อนโดดนะอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่ส่งมาได้นะครับผมไม่ใช่เพื่อนของเราเองเพื่อนของเราเองเราไม่ได้ชวนมานะครับ เดี๋ยวพามันมาเล่นแล้วมันหัวร้อนนะ <laughs> ว่าเราไม่ได้มาเล่นนานแล้วไงก็ถ้าเกิดไปพาเพื่อนมาเล่นเดี๋ยวแรงมันตกนะแล้วก็มาปั่นกันเองดีกว่า ชวบลงเรียบร้อยหาของครับ หนึ่งสองปลาช่อนหนึ่งสามโอเคได้โคเคนอีกหนึ่งสวยงาม ยาบ้าสองเม็ด กัญชาสองซองโอเคครับกระสุน อันนั้นอะไร ปืนอะไรไม่รู้อะ เพื่อนเพื่อนมา เพื่อนมีปืนยางเพื่อน เอาปืนไหม เดี๋ยวแบ่งปืนให้เพื่อนก่อน เอาปืนให้ไปปืนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> กระโดดข้ามหน้าต่างไปแล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไร โอเคไป ตอนนี้ก็ฝาไปก่อนเอาเพื่อนเราโดนเพื่อนประกบซ้ายประกบขวาเดี๋ยวข้าตามไป ตอนนี้ให้เพื่อนไปช่วยกันก่อนเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนิดนึงนะ <laughs> ใจะเย็นเพื่อน มันอยู่ตรงไหนนะ ฮัลโหล เราต้องไปครับเราอยู่นี่ไม่ได้เอาเคลียร์ของแป๊บหนึ่ง มันไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วมันแบบยังไงไม่รู้นะมันแบบ เออมันดูติดติดขัดขัดดีนะเออสนุกดี <laughs> ก็ เล่นสเปซนะมาเล่นเกมนี้ก็เออมัน เครื่อง อ่ะตอนนี้ฝนมันตกมือลมมันพัดมือผมได้ไงมันเลยทำให้เครื่องมันเย็นด้วยลมพัดเครื่องมันก็เลยทำให้เครื่องเย็นด้วยมั้งก็ มันอาจจะยังไม่เท่าอุณหภูมิตอนอยู่บ้านจริงๆนะ ว่าตอนนี้ฝนมันตกมันก็เลยทำให้อากาศเย็นเครื่องก็อาจจะเย็นมาด้วยนะ ก็ เอาเพื่อนดาวกำลังอธิบายอยู่เลย นะครับสเต็ปโอ้โหสู้กับหญิงสาวโอ้โหเรียบร้อย หญิงสาวชาวนาสู้กับชายชา ชาวไร่เออโอเคเหลือเพื่อนคนเดียว โอ้ยเพื่อน
สามชุบหน่อยเบอร์สาม
น้องเอ้ย ดูสงสารน้องอ่ะ <laughs> ขอโทษนะพามาตายเนี่ย
เบอร์สองชุบหน่อย
โอเค
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคจ้า ไป ก็ตอนนี้เราจะไป ลุยเหมือนเดิมนะ เราจะไม่ ไม่แคมป์ไม่อะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่านี่คือการรีวิวนะ ไม่ นี่ไม่ใช่การเก็บแรงนะครับผม แน่ เราเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้ประจำอยู่แล้วนะ ก็เล่นไปก็เล่นให้สุด ดูดิ คือไม่ได้เข้านานมันขนาดนี้เลยเหรอ มีทั้งเมฆแล้วก็มีทั้ง เงาต้นไม้ตั้งแต่ไกลๆเลยนะ ปกติมันต้องลงไปใกล้ๆถึงจะโหลดอะไรเห็นพวกนี้นะ แต่นี้ เห็นไกลเลยนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมมันอัปเดตหรืออะไรนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วไง โอ้โห แมป จากใจคน ไม่ได้แตะสักทีนะ มันก็จะหวือหวาเลยนะ ถ้าเกิดเบื่อก็ขออภัยนะครับผม ใครที่เล่นอยู่แล้วก็ขออภัยนะ คือ ยังไงวะ ก็เพิ่งมาเล่นน่ะ จากเล่นแต่ก่อนมาเจอตอนนี้มันแปลกๆดีนะ เออ ดูสวยขึ้นดี ทีนี้ก็มี เอ้ยสวย ได้อยู่ ตอนนี้ฟาร์มไปก่อนครับ ชิวๆ จังหวะนี้เราคือทหารพรานหน่วยหนึ่งนะครับผม ที่เนินหนึ่งสี่หนึ่งสองมีการปะทะกันเกิดขึ้น อยู่ตรงนั้นระหว่างพม่ากับไทยนะ นั่นมันใช่เกาะ เราขอลัดศพไปก่อนแล้วกัน เพื่อน ไปดีนะ นี่เป็นการลดความเจ็บปวด เจ็บปวดละ <laughs> เป็นความ เป็น โอ้ย เป็นความ <laughs> เป็นการลดความเจ็บปวด โอ้โห ริ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โห นะครับ เราจะไม่พูดละ โอเค เราจะไปที่เนินหนึ่งสี่หนึ่งสอง ไม่รู้ว่ามันเห็นเราหรือยังนะ แต่ก็เราหลบอยู่หลังบ้าน ชาวบ้านอยู่ แล้วเข้าไปนั่นแล้ว โอ้ แล้วปืนลั่น มันอาจจะรู้แล้วนะว่า เฮ้ย อยู่ตรงนี้เหมือน เหมือนภาพมันจะ ในบ้านเหมือนจะเท่ากับ พับจี เลยนะ เนี่ย ภายในบ้านจะคล้ายๆกันเลย ไม่ ไม่ต่างกันมากนะ ดูหน้าต่างก็มีแสงลอดเข้ามาสวยเหมือนกัน แต่ พับจี จะ สมจริงกว่า แต่อันนี้ก็ได้ถือว่า ประมาณ พับจี ปรับภาพ กลางๆนะ เอ้ย เอาเหรอ เอาเหรอ อย่า อย่า ไปนู่นแล้วครับผม ตอนนี้เราจะทำการหลอย หลอยได้เท่าที่หลอยได้ ตอนนี้ครับ เข้าไป ไม่มีใคร เคลียร์ เคลียร์ ไม่มีอะไร เออ <laughs> เคลียร์ ยังไงล่ะ เคลียร์ กลับล็อบบี้เลยไหม นี่ครับ เจอพระเฒ่าหัวงอก นี่ เอาเรื่องนั้นเนี่ยเราอะ แม่ถ้า ถ้าผมเล่นมานานแล้วก็คงน่าจะ พอมีเหลี่ยมสู้ได้นะแต่นี่ก็ ไม่ได้แล้วนะเล่นตามเขาไม่ทันแล้วนะเขาเล่นกันเป็นปีเขาเล่นกันสุดยอดกันละ ก็เป็นอย่างนั้นครับกับคลิปนี้ก็ ความแหลกความลื่นอะไรก็ให้ดูตามคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตามนี้เลยนะก็คือลื่นไหลสรุปคือลื่นไหลคือดีทุกอย่างนะครับผมอยู่ที่ฝีมือผมที่มันไม่ดีนะครับผมก็แค่นี้ครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ